กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทางเทพรัญจวนนะครับ จะมานำเสนอดอกรักซ้อนนะครับ ดอกรักซ้อนตากแห้งนะครับ ชุดนี้เป็นดอกรักซ้อนสีม่วงและสีขาวนะครับ ชุดนี้แห้งสนิทแล้วนะครับ อบเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งนะครับจำหน่ายอยู่ที่ดอกละ 1 บาทนะครับ ดอกละ 1 บาทมาดูสีของเขาชัดๆกันนะครับ อบแห้งเรียบร้อยแล้วส่วนที่เป็นดอกที่ยังไม่บานนี่เราไม่นับไปให้นะ เราแถมไปให้นะครับ เราจะนับจำนวนเฉพาะดอกที่บานแล้วนะครับ แต่ดอกที่ไม่บานแล้วก็แถมไปให้เผื่อเอาไปบดทำเป็นมวลสารก็ได้นะครับ จะได้เพิ่มจำนวนเนาะ ดอกละ 1 บาทนะครับ ทั้งหมดมี 1,200 ดอกนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ 1,200 ส่งฟรีครับผม สั่งได้เรื่อยๆนะครับทักมาที่เพจก็ได้นะครับ น้ำมันว่านมหาเสน่ห์เทพรัญจวนนะครับ หรือว่าจะโทรก็ได้นะครับ 0629655419 นะครับ ดอกละ 1 บาทนะครับ จะสั่งกี่ดอกก็ได้เนาะค่าส่งเหมา ค่าส่ง 50 บาท แต่ถ้าเหมาชุดนี้ก็ค่าส่งฟรีนะครับ 1,200 ส่งฟรีครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ